ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Kot Vape นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยครับ น้ำยา Galaxy Grape แพ็กเกจขวดก็จะมาประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมาประมาณนี้เลย เราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะฮะ นี่ฮะ เห็นกันไหม นี่ฮะก็จะมา 60 ml PG PG 50 50 นะฮะ นิก 3 มาจาก Memory Vape นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ข้างๆนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็น นี่แล้วก็มี โค้ดนะฮะ เฮ้ย บาร์โค้ด เอ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้ว นั่นแหละครับ ก็จะมี สแกน ไปซื้อได้นะฮะ ก็ Facebook Memory Vape นะฮะ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ ผมก็ซื้อมาลองเองนะฮะ ก็ ประมาณนี้เลย นะ เราจะมา ลอง เปิดฝา แล้วก็ดมดูเลยนะฮะ กลิ่นแรกที่ดมเข้าไปนะฮะ เหมือน อะไรนะ ซีเรียลอาหารเช้าอ่ะ อันนั้นนะครับ ที่ว่าเขาซื้อใส่นมอะครับ ก็กลิ่นจะประมาณนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู น้ำยากัน น้ำยาก็จะเป็น สีประมาณนี้ฮะ สีออกเหลืองๆนิดนึงนะฮะ น้ำยาก็ ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่นะ ก็หนืดๆนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย เป็นแบบ องุ่นที่ ไม่เคยมีที่ไหนอะครับ ก็ องุ่นแบบแสบๆปากอะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง หยด แล้วก็ดูดกันเลยนะฮะ หยดเลยฮะ ลวดที่ผมใช้ก็จะเป็นลวด ฟิลคัปตันนะครับ แกน 2.5 1,300 1,500 รอบนะฮะ ฐานเว็บชิลดำนะฮะ แล้วก็จะดูเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ควันท่วมๆเลยนะฮะ เราจะมาลอง ดูดกันดูเลยนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะฮะ ใครที่คอพิสดารก็ ไปหาซื้อกันเลยนะฮะ บอกเลยครับ แทงคอมากเลยฮะ แต่ว่า เรื่องความหอมนี่ได้อยู่ครับ แต่ไม่ค่อยหวานนะ เรื่องเต็ม5เนี่ยหอมผมให้ 3 ครับ 3.5 หวานให้ 1 ครับ ไม่ค่อยหวานเลย เหมือนไม่ได้ใส่ความหวานมาครับ แต่ก็มีหวานนิดๆ ก็ ดีอยู่นะฮะ <coughs> ยังไงก็ ลองไปหาเลือกซื้อเลือกใช้เลือกชมกันดูนะฮะ ก็ ใคร คอสะทุนแล้วก็ ซื้อได้เลยนะฮะ บอกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ